กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ และสำหรับเนื้อหาของวันนี้ผม พี่ลิงเนี่ยจะมาทำการจัดอันดับว่าผมปืน top ห้า ยอดนิยมในเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราผมว่าณตอนนี้เนี่ยที่กำลังจะเข้าสู่ซีซั่นใหม่เนี่ยหลังจากที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเริ่มเสถียรมาสักพักใหญ่ๆแล้วผม ตอนนี้ปืนไหนกันบ้างที่เป็นปืนติด meta แล้วก็ได้รับความนิยมกันมากๆเลยนั่นเองครับผมทั้งในโหมดของ เอ็ม พี แล้วก็โหมดของ บี อาร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันเลย เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มจัดอันดับครับผมพี่ลิงเนี่ยจะขอดึงข้อมูลอ้างอิงจากในเซิร์ฟเวอร์ global กันก่อนครับผมเพราะฉะนั้นก่อนดูเซิร์ฟเวอร์ไทยเรามาดูดีกว่าว่าในเซิร์ฟ global เนี่ยปืนไหนบ้างที่ได้รับความนิยมกันนะ และนี่คือตารางจัดอันดับปืนยอดนิยมผมของเซิร์ฟเวอร์ global ที่จัดทำโดย Official โดยตรงครับผมก็มาดูกันทีละส่วนก่อนนะ โดยในส่วนแรกครับผมกับโหมดของ เอ็ม พี พี่ลิงเนี่ยจะพูดเฉพาะใน Tier S เท่านั้นนะผม tier อื่นก็อาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นปืนที่ได้รับความนิยมนั่นเองนะ โดยหลักๆของตัวปืนนะผมก็จะประกอบไปด้วยปืน fennec เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอช วี เค สามสิบ อาร์ ยู เอส เจ็ดเก้า ยู ดี อาร์ H Chopper Arctic ห้าสิบ เอส สามสิบหก ครับผม เอส เอส เอ็ม สิบ Peacekeeper แล้วก็ เค เอ็น สี่สี่ ซึ่งใน patch ซีซั่นสิบสามนี้ผมถ้าเกิดว่าเราเห็นดีๆ หรือว่าสังเกตชัดๆเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยปืนมันจะเป็น meta ของสาย เอ อาร์ เป็นหลักครับผม ก็เลยเห็นปืนเนี่ยที่เป็น เอ อาร์ เนี่ยค่อนข้างติดอันดับค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษเลยนะ และถัดมาผมเรามาดูในฝั่งของ Battle Royale ในเซิร์ฟ Global กันบ้างดีกว่า โดยหลักๆของตัวปืนที่นิยมครับผมก็จะประกอบไปด้วยปืน เอ เค สี่เจ็ด เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด ทายี่สิบห้า Arctic ห้าสิบ แล้วก็ปืน Echo ครับผม และแน่นอนว่าความนิยมในการเล่นของปืนแต่ละกระบอกเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่แต่ละโซนด้วยนะ เพราะว่าแต่ละโซนเนี่ยเขาก็มีสไตล์การเล่นที่ไม่เหมือนกันนะผม แต่ก็จะมีบางอย่างที่มีความใกล้เคียงกันนั่นก็คือตัวปืนที่ยอดนิยมแล้วก็ค่อนข้างมีเป็น meta นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูก่อนว่าผมว่าในฝั่งของไทยแล้วเนี่ยมันจะมีปืนไหนบ้างที่ติด top ห้า ในความคิดของพี่ลิงกันนะ โดยมาเริ่มกับฝั่งแรกเลยผมกับฝั่งในโหมดของ เอ็ม พี กันก่อน มาเริ่มกับกระบอกอันแรกเลยผมกับอันดับที่ห้าก่อนเลยผมกับปืนสาย sniper เอ็น เอ สี่ห้า ต้องเรียกได้ว่าเป็นตัวปืนสาย snipe ที่อยู่ดีๆผมก็มาติด top chart ได้แบบงงๆ เออ อันนี้พี่ลิงก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะผม เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงต้นซีซั่นไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะ แต่พอช่วงกลางซีซั่นผมกลายเป็นปืน snipe ที่ค่อนข้างเห็นคนจับค่อนข้างแพร่หลายเยอะอยู่พอสมควรเลยผม ด้วยความสามารถของปืน เอ็น เอ สี่ห้า ผมที่เป็นปืน snipe แบบพิเศษที่สามารถยิงหัวกระสุนที่เป็นรูปแบบของการระเบิดทำ damage ความเสียหายเป็นวงกว้าง และที่สำคัญเราสามารถทำการใช้งานกับ combo ของตัว perk สีฟ้าที่เพิ่มความเสียหายของแรงระเบิดได้ผมก็เลยกลายเป็นว่า ตัวปืนเนี่ยเมื่อใส่กระสุนเพิ่ม damage ไปด้วยเนี่ยกลายเป็นว่าเรามีโอกาสในจะปิดช็อตของศัตรูเนี่ยภายใน one shot เนี่ยค่อนข้างง่ายมากๆเลยผมกลายเป็นปืน snipe ที่เฮ้ยอยู่ดีๆก็โหดซ่าขึ้นมาทันทีใน patch นี้นะ แต่ในเรื่องการใช้งานของ sniper กระบอกนี้ผมก็ต้องเรียกว่าเป็น snipe อีกหนึ่งกระบอกที่จะว่าเล่นง่ายก็เล่นง่ายผมจะว่าเล่นยากก็เล่นยากครับผมมันขึ้นอยู่กับภูมิประเทศที่เราเนี่ยทำการเล็งยิงด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในจุดที่เราเนี่ยสูงกว่าเป้าหมายและสามารถกดยิงบริเวณพื้นที่เป้าหมายเนี่ยอยู่ได้เนี่ยเออก็เรียกว่า snipe กระบอกนี้เนี่ยถือว่าเป็น snipe ที่คุมโซนได้ดีอีกกระบอกหนึ่งเลยผมเล่นในด่านที่เป็นยึดจุดยึดฐานต่างๆเนี่ยไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงครับผมเห็นวงอยู่ตรงไหนก็ยิงอัดเข้าไปบริเวณนั้นยิ่งเฉพาะโหมด เอ บี ซี โหมด Hard Point เนี่ยยิงใส่จุดนั้นเรื่อยๆให้ศัตรูเนี่ยไม่กล้าเดินมานะผมเป็นการบีบทำให้เพื่อนของเราเนี่ยสามารถยึดจุดได้ง่ายขึ้นเหมือนกันก็เป็น sniper เฉพาะทางอีกหนึ่งกระบอกนะ กระบอกถัดมาผมกับยอดนิยมในอันดับที่สี่กับปืน Peacekeeper เอ็ม เค ทู ด้วยความสามารถของตัวปืนผมที่มีแนวทางการเล่นที่ค่อนข้างหลากหลายผมจะบิวเป็นสาย เอ อาร์ ก็ได้หรือว่าจะบิวเป็นสาย เอส เอ็ม จี ก็ได้ก็เลยเป็นปืนที่ค่อนข้างเล่นง่ายนั่นเองครับผมอยู่กับการใช้งานเฉพาะตัวของแต่ละบุคคลนะ damage ของตัวปืนผมกับความเร็วในการลั่นกระสุนเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางผมไม่ได้เด่นมากแต่ก็ไม่ได้ด้อยมากผมเป็นปืนที่ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายและก็อเนกประสงค์เอาจริงๆเนี่ยจะถามว่ามันแปลกหรือเปล่าพี่ลิงก็มองว่าไม่แปลกครับผมเพราะว่าปืนไหนเนี่ยที่มันมีเป็น skill ระดับ mastery เนี่ยแน่นอนว่ามันค่อนข้างที่จะมีความสามารถโดดเด่นและก็เฉพาะตัวมากกว่าปืนที่ไม่มี skill ระดับพิเศษนั่นเองนะก็ไม่แปลกเลยผมว่าทำไมปืนนี้เนี่ยถึงได้มีความนิยมแล้วก็ติด top ได้แบบง่ายๆเลยนั่นเองนะ ต่อเนื่องมาด้วยปืนในอันดับที่สามครับผมกับปืนสาย แอล เอ็ม จี chopper ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปืนสายแคมป์ครับผมที่ถึงแม้ว่าจะโดน nerf ความสามารถลงมาเยอะอยู่พอสมควรใน patch ล่าสุดนี้ผมแต่ก็ยังเป็นปืนแคมป์ที่ดีที่สุดณ patch ในตอนนี้ผมด้วยความสามารถของ damage ที่รุนแรงอยู่และการลั่นกระสุนที่รวดเร็วผมถึงแม้ว่าจะมีการคุมกระสุนที่ยากขึ้นมาเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่เล่นเป็นสายแคมป์ผมไม่เอาตัวเดินไปเสี่ยงเดินไปบู๊เนี่ยแน่นอนว่าสายแคมป์ของผมก็ยังเล่น chopper ได้ดีเยี่ยมอยู่เหมือนเดิมนะโดยเฉพาะจังหวะต่างๆผมที่ปืนอื่นๆเนี่ยเป็น meta เอ อาร์ เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องวิ่งบวกนะเราหาเพียงแค่จุดแคมป์ดีๆแล้วก็ดักแล้วก็รอเล็งยิงศัตรูที่เดินผ่านทางมาเฉยๆเนี่ย chopper ก็มีประสิทธิภาพเนี่ยที่เรียกได้ว่าโคตรน่ากลัวมากๆเลยนะ ถัดมาผมกับปืนในอันดับที่สองของผมกับปืนสาย เอส เอ็ม จี fennec ต้องบอกเลยว่าใน fennec ใน patch นี้ผมค่อนข้างโดน nerf แบบว่าหนักแล้วก็อ้วกแตกเลยผมแต่การ nerf ของตัว fennec เนี่ยมันเป็น nerf แบบ akimbo ผมก็คือการยิงแบบคู่ การยิงแบบเดี่ยวเนี่ยมันไม่ได้โดน nerf หนักมากครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่เล่น fennec เนี่ยก็แนะนำว่าเล่นในรูปแบบของการยิงด้วยปืนเดี่ยวจะดีที่สุดนั่นเองนะ ด้วยความสามารถของตัวปืนผมที่เคลื่อนที่เร็ว reload เร็วแอนิเมชันดี และที่สำคัญ damage ในการ burst ศัตรูเนี่ย ที ดี เค ค่อนข้างไหวผม ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัว คิว เอ็กซ์ อาร์ เนี่ย หลายคนที่พี่ลิงถามมาผมส่วนใหญ่ที่เขานิยมเล่นกันเนี่ยเขาก็จะนิยมตัว fennec มากกว่าผมเพราะว่ามันค่อนข้างมีความคล่องตัวมากกว่า คิว เอ็กซ์ อาร์ อยู่เล็กน้อยนะแต่ที่ต้องระวังก็คือการยิงแบบเดียวเนี่ยมันก็จะมีการยิงยากขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนิดหนึ่งครับผมก็คือแรงดีดของตัวปืนเนี่ยจะค่อนข้างมากขึ้นถ้าเกิดว่าใครเล่นด้วย gyro เนี่ยอันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาผมแต่เกิดว่าเล่นด้วยสองนิ้วเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างคุมยากเล็กน้อยผมก็อาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกนิดนึงแต่เกิดว่าเล่นได้เนี่ยมันจะเป็นปืนที่โหดมากอีกหนึ่งกระบอกใน meta ช่วงนี้ผมเอาไปสู้กับปืน เอ อาร์ ในระยะประชิดได้แบบโอเคเลยนะ และในที่สุดผมก็ถึงกับปืนยอดนิยม top อันดับหนึ่งกันแล้วผมกับปืน เอ เอส เอ็ม สิบ ในส่วนรายละเอียดความโกงของตัวปืนผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมากๆครับผมเป็นปืนที่ติด top meta มาประมาณเกือบเกือบสามซีซั่นถึงเกือบเกือบสี่ซีซั่นแล้วผมเป็นปืนที่โดน nerf มาเยอะมากๆครับผมแต่อาจจะ nerf ทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วก็ใน patch ล่าสุดเนี่ยก็แอบ nerf อีกแล้วเหมือนกันนะผมก็คือมีการลดจำนวนของลูกกระสุนลงและปรับแอนิเมชันของตัวปืนเนี่ยให้ช้าลงผมทั้งการแอนิเมชันการขึ้น scope แล้วก็แอนิเมชันการ reload ของตัวลูกกระสุนแต่สุดท้าย ไม่ว่าจะ nerf ยังไงตัวปืนก็ยังติด meta ได้ผมด้วยความสามารถในการยิงฆ่าศัตรูด้วยกระสุนเพียงแค่สามนัดเท่านั้นนะผมเป็นปืนที่ยอดนิยม damage แรงแล้วก็ค่อนข้างคุมง่ายในระดับปานกลางครับผมเป็นปืนที่ ง่ายๆว่าจะเล่นสายเดินบุกก็ดีหรือว่าจะเล่นสายแคมก็ดีผมก็เลยเป็นปืนที่ติด meta อยู่จนทุกวันนี้นะ และถัดมาผมในฝั่งของโหมด Battle Royale ก็มาดูกันบ้างดีกว่าว่าจะมีปืนไหนบ้างที่ได้รับความนิยมกันบ้างครับผมแต่เอาจริงเนี่ยต้องบอกว่าโหมด Battle Royale เนี่ยปืนที่ได้รับความนิยมเนี่ยเท่าที่พี่ลิงเห็นนะผมเล่นกี่ตากี่ตาหรือว่าไปดูคนอื่นเล่นเนี่ย ก็ได้คำตอบเดียวกันว่าหลักๆจะมีอยู่ทั้งหมดสองกระบอก กระบอกแรกเลยผมก็ยังคงเป็นพี่ใหญ่ขาใหญ่เหมือนเดิมครับผมกับปืนสาย เอ อาร์ เอ เค สี่เจ็ด damage แรงในการยิงระยะกลางระยะไกลและที่สำคัญนะผมมันค่อนข้างคุมง่ายค่อยๆเคาะยิงเนี่ยเล่นในโหมด Battle Royale ที่เน้นการยิงระยะกลางระยะไกลอยู่แล้วเนี่ยเป็นปืนที่เรียกได้ว่า damage ค่อนข้างดีที่สุดณตอนนี้ผมเรียกว่าเป็นปืนที่ถึงแม้ว่าในการเล่นเนี่ยมันอยู่กับ patch Battle Royale เนี่ยมาเกือบเกือบห้าซีซั่นเลยมั้งตอนนี้ก็ยังคงเป็นปืน เอ เค หนึ่งเจ็ด เหมือนเดิมที่ยังเป็นปืนยอดฮิตนะก็แทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของความนิยมนะ ถัดมาผมเมื่อ เอ เค สี่เจ็ด เป็นระยะกลางมาแล้วผมปืนระยะไกลมากๆเนี่ยสาย snipe ก็ยังคงเป็นตัวเดิมผมกับ Arctic ห้าสิบ ผมใส่ magazine ตัวใหม่ที่เพิ่ม damage ค่อนข้างแรงและ โอ พี มาก ถึงแม้ว่าจะโดน nerf ในเรื่องของความแรงลงกับผมแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ยังถือว่าแรงอยู่ดีผมเกราะสามโดนยิงไม่กี่นัดก็แตกแล้วผมเพราะฉะนั้นเนี่ยความนิยมของปืน snipe เนี่ยก็ยังอยู่ที่ Arctic เหมือนเดิมนะ และเสริมด้วยอีกหนึ่งปืนผมที่ช่วงนี้เนี่ยเริ่มนิยมอีกครั้งหนึ่งครับผมกับปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะผมในโหมดของ Battle Royale อันนี้ไม่รู้ว่าทำไมถึงกลับมานิยมในระดับหนึ่งครับผมเป็นเพราะว่ามันค่อนข้างหาตามพื้นได้ง่ายกว่าตัว เอ เค สี่เจ็ด ปกติทั่วไปผม ในช่วงระหว่างที่เราเนี่ยยังไม่มี AirDrop ก็เห็นคนส่วนมากเนี่ยใช้ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด ในการยิงศัตรูไปพลางๆก่อนนั่นเองนะก่อนที่จะเริ่มหา AirDrop ในการใช้งานตัว เอ เค สี่เจ็ด ที่เราเนี่ยประกอบเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่เอามาใช้แก้ขัดก่อนที่จะได้ เอ เค สี่เจ็ด ในช่วงนี้นะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการจัดอันดับปืน top meta ในโซนเอเชียไทยของเรานั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย patch นี้ก็เป็น patch ของ meta ผม ปืนที่เก่งมากๆ ถึงแม้ว่าจะโดน nerf แล้ว แต่คุณสมบัติของมันเนี่ยก็ยังเป็นปืนที่ดีอยู่ผมเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็ยังอาจจะเลือกนิยมใช้ปืนเดิมๆไปก่อนจนกว่าจะถึงใน patch หน้า ที่จะมีปืนใหม่ๆให้ผมที่มีความสามารถที่เหนือกว่ามาแทนที่นั่นเองนะ และเหมือนเดิมผมสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมในช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว บ๊ายบาย